สบายดีพี่น้อง ไปหาใส่เบ็ดมื้อนี้พี่น้อง นี่ ใส่เบ็ด ใส่เบ็ด เห็นอัน เอาอันไส้เดือนเด้ ไส้เดือนใส่พี่น้อง ใส่เบ็ดปลา หางก็ใส่เบ็ดแล้วพี่น้อง บ่มีมือกล้อง นี่พี่น้อง เราไปยามเบ็ดพี่น้อง ยามเบ็ด ยามเบ็ด ใส่เมื่อกี้นี่ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้ว โดนแล้วพี่น้อง โดนแล้ว โดนแล้ว นี่ พี่น้องเห็นบ่ นี่ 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 อี นี่พี่น้อง นี่ ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก หางก็ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง รอชมอีกอันหลังต่อไปพี่น้อง รอดเลยพี่น้องเอ้ย อิหยังนี่ แมงยังถืกพี่น้อง โอ้ กินเถอะแมง แมงยังพี่น้องนี่เนาะ แมงตับเต่า โดนอีกแล้วนะพี่น้อง โดนอีกแล้วนี่ โดนอีกแล้วพี่น้อง นี่ตัวนี้ เห็นบ่พี่น้อง โดนอีกแล้ว